ครับลุงจานครับ
อ้าวหวัดดีหวัดดี
โอ้เลข
โอ้
เลขวิ่งลุงเขาคักเลยสามเขาทั้งบนทั้งล่าง นะครับเห็นปะนะครับลุงให้วิ่ง
เขา
ให้สามสาม
เขาจะเลขวิ่งก็ใกล้เคียง
กับห้าสามเนาะ
เออ
เรือละแต้มเนาะ
สามสาม
อันนึงขึ้นอันนึงลงกันวะ
เออ
อ่านะครับ อืม ตัวนี้ก็ชุดเต็มเพิ่นนะครับลงทางคลิปสั่นเด้อนะครับ
มัน
ชุดเต็มเพิ่นนะครับ อืม
หกสี่เป็นหกสามเนาะพลาดไปแต้มหนึ่งอีกคือเก่า
ก็ อืม ครับมาแต้มหนึ่งเนาะวันนี้เนาะ
โอ้
ตอนเลขวิ่งเขาทั้งบนทั้งล่าง
เออ
ครับก็ถือว่าเลขวิ่งลุงจานนี่ ได้ก้อนได้เปรียบเขาได้วิ่งไปแล้วเขาก็สามารถหาตัวใส่ก้อนเลย
เออ
ผู้ใดที่มีตัวเด่นหรือผู้ใดมีต
แมนั
วในใจเขานะครับ หมอเลยก็เลยรีบฝากมาทายให้นะครับ เพราะว่า เลขลูกนี่บ่ค่อยหลุดโดน นะครับหลุดก็หลุดบ่เกินกว่าสองงวดหรอก แต่เราวิ่งวิ่งแล้วเขาสูงวด
แมนเลขวิ่งหานี่ว่าหาแนวจับใส่สามแม่นบ่เอา
ครับ
ได้เงินโลด
อืม นี่แหละก็มาเลยสิฟ้ามานะครับ เพราะว่า ฟ้าเอาเลขวิ่งฟ้าเอาเลข แบ่งปันพี่น้องนะครับ ผู้เสียหาจับจองลอตเตอรี่นะครับ เป็นแนวทางเนาะแน
แม่น
วทางผู้หาเลข เลขวิ่งแม่นๆนะ
เออเดี๋ยวหกสี่ใกล้เคียงอยู่เด้แม่นบ่ล่ะ พลาดไปแต้มเดียว
<laughs> เอาเอาอะไรแต้มดอกลุงเนาะ
เออ
สู่ต่อนะครับเนาะมีเขาไม่ลดเรียกธรรมชาติของมันดอกนะครับ
เออเอา เออ วันนี้ว่านั่นก็ว่าน่ะ
อืม วันนี้ว่าได้กับงวดนะนะครับ แต่ว่าเลขวิ่งนี่สุดยอดเลยครับ
ตรงนี้สักวันละ
อืม เลขวิ่งเขานี่ ยังถือว่าแน่นอนนึกเอาเนาะลูกเนาะ
เออ
เป็นได้ลุงวันนี้เขา
วิ่งเก้าไปเลยว่าเนี่ย
วิ่งเก้าบ่
เออ
อืม
บนล่างละ
วิ่งเก้าเนียนบนล่าง
บนล่างละแต่
ตัวเดียวบ่วิ่งตัวเดียวบ่
ตัวเดียวว่า
วิ่งตัวเดียวเนาะบนล่างเนาะ
บนล่างแต่ว่าเน้นล่างหลายกว่าบน
อืมนะครับ เดินมักล่างก็ก็นะครับก็ได้เนาะ
เออ แม่น
ในน้ำหนักทั้งล่างหลายก็
ได้ ธรรมดากับบนล่างละ
อืม ลูกสีจับตัวใดตัวอัน
หกเก้า
หกเก้าเนาะ
หกเก้าตัวเดียวเลย
โอ้ยแม่นบ่ลุง
ขอรอซ้ำนี่ล่ะว่าตอนนี้
ให้ตัวเดียวก็เล่นวะ
เออชั่วเลย
เอาเนี่ย ครับ
ว่าหลายตัวส่งมาเนี่ย
เออนะครับ เอาไปก้อนหกเก้านะครับผู้ใดรอเล่นชุดเต็ม
เออ
คือว่าลุงจะให้อันข้างที่สองเป็นชุดเต็ม
แมนแล้วก็เลขสามตัวนำ
สามตัวนับคือว่า ครั้งต่อไปนี่คือเต็มเลย
แมนชุดเต็ม
บาทนี่เขาไปตัดโค้งสุดท้าย
แมน
หรือเขาไปคัดให้แล้วคัดคัดอันผู้นี้คัดอันนี้คัดอันนั้น
อืม แมน
จนว่ากระคักกันตั้งเจอโลกอีกเป็นครั้งที่สาม
แมน แมน
นะครับ เพราะว่าเป็นอย่างคือว่าให้ชุดสองแล้วเบิดรถ มันเป็นอย่างลง
ฮะ
คือให้ชุดสองที่เราไปแล้วบ่เบิด
มันไล่แค่สองสามสูตรหนึ่งมันว่าทันได้ไล่
อืมมันต้องหลายชุดมากนี่อีก
แปดเก้าสูตรวันนี้มันไล่ใส่กันมันจังสิ
เดี๋ยวสิมาทยอยตัดลงตัดลงตัดลงเนี่ยอ๋อนะครับ
แมน จังสิมาไล่ทอดลง
ครับถามแทนเอฟซีดอกครับเรา เดี๋ยวสองคือให้เบิดรถมาล็อกให้คือว่าวงกลมให้รถอ่ะนะ
เออ
หามีผู้ถามเนาะ
เออ
ลุง
แต่ว่าตัวนี้ มั่นใจครับก็ได้มันตัวนี้
อืมหกหกเก้าเนี่ย
แม่น
แม่นว่าลุงหาเปลี่ยนเฮ็ดไหนเขาอยู่ให้ให้เขาบ่
บ่เปลี่ยนเรื่องเรื่อง เปลี่ยนนี่คือเก่าบ่เปลี่ยนดอก
อ๋อเก่าบ่เปลี่ยนแต่ว่าตัวจับผู้อาจจะเปลี่ยนก็เป็นไปได้อยู่
อืม แม่นตัวอาจสิเพิ่มมาหรือว่าตัวเก่าไปเลยก็ได้นะ
ครับผม
เอาว่ายังไงหาแนวใส่เก่าล่ะไป
เอาเอาเก้าไปก่อน
แม่น
แต่หกเก้านี่ของมักของคัดก่อนตัวเดียว
คือคัดตามสูตรแล้ว
ครับ
เพราะว่ามันได้หกเก้าเราก็ได้ตัวเดียวซ้ำ
อืม ครับผม มันจะค่อยลุยไปเนาะลุงเนาะ เพราะว่าก็เลี้ยวว่าลายดอกเก้าตัวเดียวเด้อนะครับ หกเก้านะครับเปิดให้มาก่อน
เออ ถ้าปิ้นหัวขึ้นมันก็จะเป็นเก้าเก้าหั่นล่ะ <laughs> เออเพราะ
อืมเก้าเก้าเลย นะครับอืมแต่ว่าถ้าเข้า ถ้าเข้าล่อรอบสองนั่นก็คือจุดเต็มเลย
แมน
เต็มที่เต็มยัดเลยทั้งสามตัวทั้งสองตัว
เออ แมน
นะครับ
ประมาณจะกระชิดเลยเว้ย
อาทิตย์หนึ่งนี่คือชุดเต็ม
แมนจุดเต็ม
แล้วเราใกล้เลขออกก้อนสามสี่มือด้วยจะไหนครับตั้งใจ
ก็ยังนี่มาฟันท่งนะมันเน้น
ไปมาฟันให้เนาะ
เออคือเน้นสามสามแล้วมันมาออกสามสองซะ
ว่าเขา เนาะ ผมก็ว่าเออสามสามโอ้ยมันมักน้ำอะไรแล้วไอ้เดียว
<laughs> เออ เออ
ไอ้คิดว่าสามสองเลยได้การเนาะ
<coughs> เนาะ
ผมมามักได้ผมมาฝาก
เรียกว่าว่าสวนมาเว้ย
เพราะว่าเบิ้ลอยู่แต่ว่าเบิ้ลสามสามดอกง่างนะ
เออ
เบิ้ลอื่นกับใครอยู่
มัน บ่ใครออกจักเที่ยล่ะก็เลยว่ามันสิมาออกวันนี้บ่
เออ โอ้โหนะครับเนาะ
นี่ พอมันได้สามมาแหม
อ่า
ก็เลยว่าสามสามหั่นล่ะ
เจ้าก็ถือว่าสุดยอดแบบเพิ่น เพิ่นมันก็ยังหลุดหน่อยน้อยเดียวเนาะ
เออ
เอานะครับก็ วิ่งเช่นหนึ่งเนาะนะครับสำหรับเลวิ่งของลุงเด้อนะครับให้เก้ามาเก้านี่คงที่แน่นอนนะลุงเนาะ
แม่น
แต่ว่าอาจจะมีเพิ่มหรือ คงที่ก็ได้เนาะสำหรับเลวิ่งเนาะ
เลขวิ่งนี่ตัวนี้เลยล่ะแต่ว่า
โอ้เด่นสุดแล้ว
เน้นสุดแล้วหาแต่แนวใส่เท่านั้นเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี มักตัวเดียวเอาใส่เลย
แม่น
ให้เก้ามาตัวเดียวแล้ว
แม่น
มือแรงฟันเอาใส่เลยพี่น้องเฮา
เออคือ อันนี้ก็สิไปจับมาใส่ว่าไล่มาอีกว่ามันตัวใดสิมาใส่เก่าอีกนะ
อืมแค่นั้นนะครับเนาะแต่ว่าหกเก้านี่เป็นตัว
ตัวอย่างก็
เด่นก่อนตัวอย่างก่อนนะครับเด้อนะครับ อืมให้ร้อยจักน้อยนะครับสำหรับ เลข ตัวเตรียมเนาะนะครับ
เออ
พอได้ตัวเตรียมเราเพิ่นจะหาสูตรมาตัดออกให้
เออ
นะครับเนาะเป็นแนวทางของลุงจาน เลขวิ่งแม่นๆนะครับเขาซื้องวดนะเลขวิ่งเพิ่น จักงวดลงไปทันหลุดเลย
มันหลายละงวดแล้วเด้อสี่
จนนับไม่ได้แล้วเดียว
ห้าหกงวดนี่เราได้เลยวิ่งเงินว่า
โอ้ จะนับไม่ไหมเนี่ย
เออ
ก่อนนั้นกับรุ่นนี้อยู่แต่ว่าก็เงากันนะ
เออ แม่น
ยังกีฬาเงาจักงวดครับตะเกาสี่หางวดนี่เนาะ
โอ้มัน เก้างวดพุ่นได้ยังเออ
ก็มีก็มีกันอืม
สิพลาดคืองวดที่สิบล่ะ
ส่วนใหญ่จะผ่านรุดตัววิ่งเนี่ย
เออ
นะครับ
คือบ่มีเลยนี่
อืม
ซ้อนกันนี่คือเก้างวดได้อยู่
อืม
เออโดนอยู่
นะครับเอามาสั่นพี่น้องนะครับเนาะเก้า งวดนะครับเด็กวิ่งโดนรักสิรุดเทียนหนึ่งนะครับ
นี่ว่าได้หกงวดเจ็ดงวดนี่ล่ะเว้ย
อ้าวก็ยังมีโอกาสเนาะยังมีโอกาสลุ้นต่ออีกอยู่
เออ
สองสามงวดอยู่นะครับ
แต่ว่าหาแนวใส่เก้าเลยงวดนี้ไปการันตีให้เลย
ครับผม การันตีว่ามีเก้าเนาะนะครับหาแนวใส่นะครับ
เออ แต่ว่าสิบ่ว่าบนรางดอกมันสิบ่
เอ้าลุง ผมก็ซื้อเลข
บ่ว่า ฮะ
ผมก็ซื้อน้ำลุงเลยหลักวิ่งสามกันได้ไงเนี่ย
เต้
ถ้าแม่นนี่ผมก็เล่นสามหา สามหาสามเจ็ดเลยว่ะ
เนี่ยยังงั้นล่ะ
ไอ้มักน้ำอยู่เรียกเลขลุงเนี่ย
เออ
เลขวิ่งเนี่ย
คันรูดสามมันได้เงินนั่นเด้แม่นบ่
ครับ อืม
เออ ยังว่าผู้ ผู้ใดมักหาแนวใส่สามแม่นบ่ล่ะใส่ถือก็ถือ
อ่าแม่นครับ แม่นเดี๋ยวบอกความอยู่ลุง
เออ
เอาไห่ก้อนนะครับ คือเก่าเด้อนะครับ เป็นตัวเด่นตัว เอ่อเพิ่นย่างให้แล้วนะครับ ตัวเก่านะครับหาตัวใส่
เออ เลขวิ่งบ่มีเปลี่ยนแปลงดอก
ส่วนใหญ่ลุงให้เป็นหลักเลย หลักหน่วยเลยหลักสิบ
คือ คือวางหันถ้าเว้าตามตรงมันก็มาหลักสิบเด้
อืม
แต่วางไว้ท้ายพุ่นเด้
อืม
มันสิออกกลับตลอดเด้สังเกตไหม
อ๋อลุงเลยสลับบ้างเดียว
ฮะ
แต่ว่าลุงบอกตามสูตรมันคือเป็นหลักสิบหลักหน่วยก่อนนี่
งวดนี้ก็หลักอันหน่วยล่ะ
หลักหน่วยเนาะ
เออ พอวางไว้มันสิเป็นหลักหน่วยแต่มันมาหลักสิบทุกเที่ยแล้วสังเกตเบิ่งเด้อ
อืมลุงกับไปหลักสิบหรือต้องสั่น
แต่ว่าบนมันผันมาหลักหน่วยบัดนี้
โอ้ยไม่สั่นเนาะ
เห็นว่ามันเข้าทั้งบนทั้งล่างวะ
ครับ เอาสั่นเนาะเพิ่นเพราะง่ายเก้ายั่ง หาสลับกันเอาระหว่างหน่วยกับสิบเท่านั้นเนาะ
เออ
นะครับผู้ใดมักหลักสิบตัวอื่นมาใส่ก็ได้หรือผู้ใดมักหลักหน่วยตัวอื่นมาใส่ก็ได้นะครับเป็นสั่นเนาะลูกเนาะ
เออ แม่น
เอาสั่นนะครับขอบคุณลุงจันทร์หลายเด้อนะครับที่แบ่งปันแนวทางเลข วิ่งเลขสูตรคำนวณแม่นๆของเพิ่นนะครับเลขวิ่งเขามาแล้วบ่ต่ำกว่าหาหกงวดซ้อนแล้วเนาะ โดนๆจังดูทีนึงนะครับเพิ่นว่าเก้างวดส่วนใหญ่จังค่อยหลุดเนาะนะครับ
ถึงวันที่สิบนี่แม่นอยู่มีโอกาส
ที่อยากอยากมีโอกาสเนาะนะครับ
เออ
จากการที่ทำสถิติไม่ไปกันไปได้กัน
ให้ว่าถึงวันที่สิบคือสิ สิซ้อมๆไว้ก่อนสิบ่
เออก็จะไอชิบอก
เออ นะ
เอฟ ซี นำไปเด้อ
เออ <laughs> แม่น
เอฟ ซี ได้ระวังเงิน อ่านะครับขอบคุณลุงจันทร์ลาเด้อที่แบ่งปันในทางดีนะครับวันนี้ โชคกันหมานเด้อนะครับสวัสดีครับ
อืม